สวัสดีครับ ตอนนี้ เราพี่น้องอนาถาทัวร์ชุดเล็ก ได้เดินทางมาสู่ยอดจุดสูงสุดดอยปุยบ้านห้วยฮี 1722 เมตร แล้วครับพี่น้อง
ครับ
เบื้องหน้าเราที่เห็นอยู่ไกลๆลิบๆนั่นคือ ดอยสะเงาะหรือเลอปอเฮอร์ สักวันหนึ่งพวกเราจะไปยังดอยนั้นนะครับพี่น้อง วิวโดยรอบๆวันนี้ 360 องศานะครับ ไม่ใช่ช่อง 3 นี่ช่องอนาถาทัวร์ครับพี่น้อง
พี่ออสหมากพริกหมากพริก
อ่ะนะ
ชี้หน่อย
อันไหนคือหมากพริกครับ
ไอ้สาม
ตรงนั้นโล้นๆน่าจะเป็นดอยหมากพริกนะพี่น้อง ก็เป็นอีกจุดหนึ่งถ้าเรามีโอกาสจังหวะดีเราจะไปเยือนแน่นอนครับพี่น้อง
คร
ของพัยานอยู่ไหนครับ
บ โป่งไฟแยง
ของพยานน่าจะฝั่งโน้นเลย
ดอยสูงนี่ก็ได้แน่ๆแต่ตอนนี้ฟ้ากำลังสวยนะครับพี่น้อง
สวยนะฮะ เราจะมองย้อนแสงพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ คือขึ้นมาทางนี้กันนะฮะแล้วก็เดินขึ้นเท้าขึ้นมาประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับก็ถึงแล้วข้างบน มีร่องรอยของสัตว์ป่าอยู่นะครับ ชัดเจนนะฮะทั้งรอยเท้าทั้งอุจจาระนะครับ ดูขุนเขาเบื้องหน้าท่านนะครับวิวข้างบนนี้360องศานะครับ กับระดับความสูง 1722 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะวันนี้ 25 ธันวาคม 2555 นะครับ มาถึงแล้วนะฮะอยู่กัน3ท่านนะครับ พรุ่งนี้ จะไปสำรวจเส้นทางใหม่นะครับ ดีแท็กมีสัญญาณนะครับ GSM ไม่มีนะครับวันนี้
มีครับมีครับ GSM มีครับ
อ๋อ GSM ก็มีนะครับ เพราะนั้นท่านที่ขึ้นมาก็โทรกลับได้นะฮะ